แม่นคำใสอยู่บ่
แม่นครับ
เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ตัดกล้วยครับ
ตัดกล้วย
ครับ
คือบ่ปีนขึ้นไปล่ะ
โอ้ มันปีนเมื่อวานปีนได้อยู่ครับมันน่ะปีนยากครับ
<laughs> โอ้ยเนาะไผล่ะให้ปีนไปตัดกล้วย เขาก็ตัดต้นกล้วยเลยตัว
ครับตัดต้นกล้วยเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้
เออ ตัดต้นกล้วยแหม
ตัดต้นกล้วยเลยบ่ครับ
อืม
เอาเลยบ่ครับเนาะ
แม่น <laughs> เออ จังสละ <laughs> เอาเอา
ตัดแล้วล่ะ
เอากล้วยไปเก็บแหม
ครับ
<laughs> ฮ้องเพลงให้ฟังหน่อยเด้อ
โอ้อยากฟังเพลงบ่ครับ
แม่น
โอ้เดี๋ยวจะลองให้ฟังครับ
<laughs>
ครูสอนเชิงมวยก็เพียงชายพระเนจร นกไรรังนอนเฝ้าสอนให้ข้าเรียนรู้ ดูเจ้าเด็กวัดฝึกหัดชกมวยตามลาต่อสู้ ชาวบ้านบ้านกลุ่มต่างรู้ ว่าฟ้าส่งแชมป์มาเกิด แม่ช่อมาขามความงามของบ้านป่าโมกผู้คอยร่วมทุกข์ร่วมโศกทนรักสุดแสนประเสริฐออกศึกครั้งนี้หากแม่เสียทีให้เสียชาติเกิด เจ้าจงรับรู้ข้าเถินข้ารักเจ้าหมดหัวใจ แกงแย่งชิงดี ยังมีอยู่ทุกสังคม นายขนมต้ม เพราะความขมขื่นมากมาย มีแต่เชิงมวยที่ได้ต่อชีพไม่พอรอตาย ชีวิตของลูกผู้ชาย ผู้กายมาเป็นตำนาน
<laughs> เพลงหยังนี่
อันชีวิตลำเค็ญครับ
ของไผ
ของนายคำตมครับ
โอ้โห สุดยอด <laughs>
ครับ